ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
บริษัทสาลี่ คัลเลอร์ จำกัด(มหาชน) ร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ และโรงพยาบาลสมุทรปราการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต เพื่อสำรองโลหิตให้กับผู้ป่วยที่ต้องการเลือดในการรักษาพยาบาลในช่วงวิกฤตโลหิตขาดแคลนที่บริษัทสาลี่ คัลเลอร์ จำกัด(มหาชน) เลขที่ 858 หมู่ 2 ซอย IC/1 นิคมอุตสาหกรรมบางปู ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ บริษัทสาลี่ คัลเลอร์ จำกัด(มหาชน) ได้จัดกิจกรรม CSR รับบริจาคโลหิตโดยดำเนินการร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งการรับบริจาคโลหิตในครั้งนี้ได้มีคณะพยาบาลและเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสมุทรปราการมาอำนวยความสะดวกในการรับบริจาคโลหิตสำหรับบรรยากาศของการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตครั้งนี้ได้มีคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการได้มาพบปะพูดคุยและให้กำลังใจกับผู้ที่มาร่วมบริจาคโลหิตโดยมีคณะผู้บริหารรวมทั้งพนักงานของบริษัทสาลี่ คัลเลอร์ จำกัด(มหาชน)มาร่วมบริจาคโลหิตกว่า 100 คน ซึ่งกิจกรรมบริจาคโลหิตของบริษัทสาลี่ คัลเลอร์ จำกัด(มหาชน)ได้จัดมาอย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำกิจกรรมจัดหาและร่วมบริจาคโลหิตให้กับโรงพยาบาลและสถานพยาบาลได้มีเลือดสำรองไว้ใช้ช่วยเหลือผู้ป่วยสืบเนื่องจากโรงพยาบาลและสถานพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการประสบปัญหาขาดแคลนโลหิตเพื่อใช้สำหรับรักษาผู้ป่วยลดน้อยลงสาเหตุหนึ่งเกิดจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ทำให้ประชาชนตื่นกลัวเรื่องความปลอดภัยการบริจาคโลหิตจึงลดลงเป็นอย่างมากส่งผลให้โลหิตเริ่มขาดแคลนทั่วประเทศซึ่งโลหิตที่ได้จากการรับบริจาคดังกล่าวจะนำไปสำรองเก็บไว้สำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตในการรักษาพยาบาลด้วยโรคต่างๆหรือจากอุบัติเหตุที่มีความต้องการใช้โลหิตเป็นจำนวนมากในการรักษาต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิกาบุญรอดนะคะ ผู้จัดการฝ่ายบัญชีการเงินบริษัทสาลี่ คัลเลอร์ จำกัดมหาชนค่ะ วันนี้เป็นโครงการที่ทางบริษัทได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลสมุทรปราการพร้อมทั้งกับสภากาชาดนะคะ เพื่อมาบริจาคโลหิตให้กับผู้ที่ต้องการรับบริจาคโลหิตนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ สถานการณ์การขาดแคลนเลือดนะคะ และก็ผู้ป่วยที่รอรับบริจาคเลือดเนี่ยนะคะ ค่อนข้างมีเป็นจำนวนมากนะคะ ทางบริษัทเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าการทำบุญในเรื่องของการบริจาคโลหิตเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือผู้ที่ต้องการรับเลือด แล้วก็สามารถต่ออายุผู้ที่ต้องการ รับเลือดเนี่ย ได้มากนะคะ ซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการนี้นะคะจะสามารถ ทำได้ เรื่อยๆนะคะ ทุกรอบ 3 เดือน ทางบริษัทเนี่ยคิดว่าอนาคตเนี่ยถ้าเกิดสามารถเป็นจุด center รับบริจาคเลือดจากพนักงานนะคะ พร้อมทั้งกับบริษัทที่อยู่ข้างเคียงนะคะ ก็จะสามารถช่วยสังคมได้มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางบริษัทเองเนี่ยได้มีเพื่อนพนักงานและก็ทีมบริหารนะคะ ร่วมกันบริจาคเลือดในครั้งนี้นะคะ มากกว่า 100 ท่าน เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โลหิตทุกหยดที่ทางบริษัทนะคะ ได้บริจาคไปวันนี้นะคะ จะสามารถช่วยเหลือสังคมได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด